สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและผู้ติดตามค่ะ อาจารย์จะพาทุกคนมาที่สระบัวโบราณนะคะสระบัวนี้นะคะ อาจารย์มาตั้งแต่สมัยยังเด็กน้อยนะคะ ปั่นจักรยานนะคะ มาเก็บดอกบัวที่นี่นะคะ เพื่อที่จะไปบูชาพระตั้งแต่สมัยอาจารย์อยู่ประถมแล้วนะคะ บัวนี้นะคะทุกคนสามารถเก็บได้ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะคะ เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็สระบัวนี้นะคะถือว่าเป็นสระบัวนะคะในความทรงจำของอาจารย์ yasothara นะคะ ว่าด้วยเรื่องของอะไรคะท่านผู้ชมว่าด้วยเรื่องของความงดงาม ความสวยงาม แล้วก็เป็นอดีตของอาจารย์ที่อาจารย์ชอบมาที่นี่นะคะ แล้วก็มาเก็บดอกบัวเพื่อที่จะนำไปสักการะบูชาพระนั่นเองค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เป็นบรรยากาศของฝนตกนะคะ ท่านผู้ชมคะอาจารย์เลยเอาสระบัวโบราณมาให้ท่านผู้ชมได้ชื่นชมนะคะ นี่ก็คือเป็นสระบัวที่อาจารย์เคยลงมาเก็บสมัยเด็กน้อยปั่นจักรยานมาเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มาเก็บที่นี่เลยนะคะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้เป็นช่วงที่ฝนตกนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกนะคะ ท่านผู้ชมคะสวยงามมากใช่ไหมคะ ซูมนิดหนึ่งค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ